มาพี่น้องมื้อนี้นำเหนอเมนูตำกุ้งสดมากินกันเลยเดี๋ยวคลิปมันสิยาวพี่น้อง ยั่วแห้งพี่น้อง ยั่วคัก นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอกตำกุ้งสดนะสดน้ำก่อนรับแดกพี่น้อง เดี๋ยวพักแกมมาสองสามอย่าง ตำกับน้ำปลาร้าเทยไทยนัวยืนหนึ่งนะ แซ่บนัวใครตำก็แซ่บ มาจาก ต้นทานตะวันอ่อนวันนี้มี กุ้งสดยั่วๆค่ะ ซื้อมาลอยห้าสิบบาทพุ่น อืม สลัดแน่ กลิ่นใส่เทียงเลย ฟิน ฟินแห้งแซ่บ พี่น้องมาเด้อ กินน้ำกันจ้ะ แซ่บแห้ง แซ่บๆนัวๆแล้วเบื้องน้ำนั้น เข้มข้นแห้ง เลิศเลิศ ไปต่ำก็แซ่บเด้อ น้ำปลาแดกแซ่บมีชัยไปกว่าครึ่ง อืม คุณลังก้นกับสิถามเนาะยายจะคือว่าเอาเข่ามากินเอาเส้นมากิน บ่อยาก มันบ่อยาก พี่น้องขา เลือดแห้ง นัว ไม่เค็มมาก ไม่หวาน กลมกล่อมเลยหัวแตก เส้นบะฮุงใส่หยุมมือหนึ่ง นี่ค่ะ น้ำปลาร้านัวๆใส่ลงไป แซ่บเด้อ หาบา นี่ค่ะ นี่ค่ะ โรยน้ำมันลงไปนี่ค่ะ สะระแหน่ กินแล้วห่อนท้องวาบๆ ต้นอ่อนทานตะวัน หรืออะไรวะ ผักซี่ หรือบงเหือข่อยไหลพี่น้อง แซ่บครับ อืม อืม มะเขือเทศ คำสุดท้าย เดี๋ยวคลิปมันจะยาว นี่นี่ฮะ วันนี้ตำกุ้งสดนี่ฮะ ใส่น้ำปลาร้าเทยไทยนัวยืนหนึ่งนะ ถ้าใครชอบสีสันนี้นะ รสชาติต้องลองเองแต่ถ้าใครชอบสีสันประมาณนี้นะ ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้นจ้ะ มาเด้อจ้ะ สั่งมาแซ่บนัวใครตำก็อร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า